คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านโามตัสสะพะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโามตัสสะพะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพะคะวะโตอระหะโตสัมมา สัมพุทธะอิติปิโสวิเศเสอิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนา พุทธทตังสโสอ,อิอิโสตังพุทธปิติอ,อิอิติปิโสวิเศเสอิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังสโสอ,อิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิอิเศเส พุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเอิอิเศเศพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโส วิเศอีอิเศเพุทธนาเมอีอิเมนาพุทธตังสโสีอิโสตังพุทธปิติอิอติปิโสวิเศอีอิเศเพุทธนาเมอีอิเมนาพุทธตังสโสีอิโสตัง พุทธปิติอิอติปิโสวิเศเสอิอิเศสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสิอิโซตังพุทธปิติอิติปิโสวิเศเสอิเศสพุทธนาเมอิอิเมนา พุทธังโสอิอิโสตังพุทธปิติขอให้ทุกท่านได้รับแต่ความสุขหลุดพ้นจากความทุกข์ทางปวง